ธรรมดาเนี่ย น้ำดื่มธรรมดาเลยนะพ่อ
ไม่ต้องน้ำเย็นนะน้ำธรรมดา
ไม่ต้องน้ำเย็น อ่ะแก้วเนี่ยแบบเนี้ยเดี๋ยวพรจะให้พ่อชงชงทานดูนะคะ อืมเหนียวด้วยนะเนี่ยแล้วพ่อเป็นเป็นแบบนี้พ่อก็แกะพลาสติกออกนะคะ สินค้าพวกนี้อยู่ในการควบคุมของอย.นะพ่อไม่ว่าจะเป็นราคาหรือว่าคุณภาพ
กิน กินน้ำเย็นธรรมดาเหรอ
น้ำธรรมดา
น้ำนี่ธรรมดาไม่ต้องน้ำเย็น
ไม่ใช่แช่ตู้เย็น
ไม่นะคะ
ไม่ไม่
อันเดียวกัน
ต้องเอาน้ำนี่เข้าไปไว้
จ้า
กินนะเวลากิน
เนี่ย เนี่ยนะคะเดี๋ยวจะให้ดูว่าหนึ่งกล่องมีห้าซองจริงๆ
ไหนก็ซอง
เนี่ยเป็นแบบนี้
โอ้กล่องมีห้าซองกินกี่ครั้งนะ
หนึ่งกล่องมีห้าซอง วันละซองจะแม่อ่ะแม่ดู
วันละซอง
ค่ะ
กินครั้งเดียวเลยใช่ไหม
ครั้งเดียววันละซอง
มีขมมีเปื่อนมี
ไม่
ซองละครั้ง
ไม่ขมไม่เฟื่อนไม่คาวออกคล้ายๆเอารสส้มเหมือนน้ำเกลือแร่แม่ทานง่าย
อ๋อ
ค่ะอ่าอันนี้ก็คือน้ำเปล่าธรรมดานะคะพ่อก็เทใส่แก้ว ครึ่งแก้วกะเอาได้เลยสองข้อมือ
กินน้ำไม่จุนะ เดี๋ยวก็ทิ้ง
นี่ เนี่ยเอาแค่นี้พ่อกะเอาได้เลยสองข้อนิ้วมือนี่แหละพ่อเอาพอละลายนะคะในในซองยาเนี่ยมันจะมีมันจะมีอันนี้อยู่ให้ให้แกะเนี่ย เนี่ย
ครับครับ
เนี่ยมันจะเป็นช่องขาดอยู่ตรงเนี้ยพ่อพ่อแกะแกะตามนี้เลย
ครับ
อืมอืมได้เลย อันนี้สอนวิธีการทานด้วยนะเพราะจะได้อ่าทานได้ถูกนะคะ เนี่ย เทใส่แก้ว แล้วก็ละลายเนี่ย หลังอาหารเช้าวันละซองนะ
หลังอาหารเช้า
จ้ะก่อนก็ไม่เป็นไรไม่มีผลอะไรค่ะ แต่ว่าช่วงหลังอาหารเช้าจะเป็นช่วงที่ดีที่สุด เพราะว่าร่างกายดูดซับวิตามินได้ดีสุด
อันนี้เขาลองให้กินก่อน
นะแต่พอทานก่อนไม่เป็นไรไม่มีผลข้างเคียง เนี่ยทานง่าย
เออกินหลังอาหารเช้า
เออเออเออ
วันนี้ก่อนเลย วันนี้ก่อนเลยไม่เป็นไรค่ะ ไม่มีผลอะไร ไม่สะดวกก็ทานก่อนนอนนะคะ
เออ
ได้ อ่า อันเนี้ยพอทานเลย
เออ
บอกกินนะคะมีกินแบบไหน
ให้หายแล้วเท่าไหร่ก็ไปอันเนาะ
คาวไหมพ่อไม่มีกิน คล้ายๆอะไร น้ำเกลือแร่นะพ่อเนาะอืม อืม
มือแกเนี่ยกับข้าวต้องฉีกให้ทุกอย่างนะ กับข้าวนี่จะต้องถ้าเป็นนั่นนั่นต้องฉีกให้จับไม่ได้เลยทางนั้นก็ต้องสิบนิ้วเลย
อ่อนแรงใช่ไหม
มันไม่รู้สึกอะ
แต่ไม่รู้สึกนี่แหละมันชาอ่อนแรง แล้วก็ตอนนี้ก็คือดีขึ้นนะพ่อมือจับกำอะไรได้ปกติเมื่อกี้ก็ยังยกแก้วได้ปกติอยู่ ไม่ไม่ชาแล้วเนาะมือชาไหมตอนเนี้ย
ชา
แต่ว่าดีขึ้นกว่าเดิมเยอะใช่ไหมคะ
อ๋อเออ
หลังจากทานนี้ไป
อ๋อเนี่ยเหรอ
จ้ะ เออ
มันก็รู้สึกว่าดีขึ้นกว่าเดิม
อืม มันเริ่มคลายอยู่เนาะ
แต่เรื่องปวดนะหายเบา
อืมอ่ะ
ปวดมันหายหายมันมันหายมากกว่า
เออ อืม
ไอ้มือชาเท้าชานี่ก็เบาขึ้นนิดหน่อย
อืม ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาไหมพ่อ
หืม
ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาไหมคะ
แล้วก็ <laughs> ถ้าเปรียบเทียบแล้วก็คุ้ม
คุ้มเนาะกับอาการที่พ่อเห็นผลลัพธ์ได้ขนาดนี้นะคะอ่าสำหรับอ่าคุณพ่อปานนะคะอยู่ที่อ่าจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ
ครับ
ก็มีปัญหาก็คือเกิดจากอุบัติเหตุด้วยนะก็มีปัญหาปวดร้าวตั้งแต่สะโพกร้าวลงมาตามขา แล้วก็มีมีหัวเข่าก็ปวดนะแล้วก็ชาปลายมือไปเท้า แล้วก็มีขาอ่อนแรงนะคะคือตอนนี้เห็นผลลัพธ์ได้ชัดเจนมากๆนะคะ อาการปวดนะคะหายไปได้ชัดเจนแล้วก็แต่ตอนนี้ก็ยังพอมีชาบ้าง แล้วก็พ่อก็คือสามารถช่วยเหลือตัวเองได้นะคะ แล้วก็วันนี้ก็คืออยากจะมาแชร์ประสบการณ์ที่ตัวเองได้ทานดีบูนชนิดแคปซูลไปแล้วเห็นผลลัพธ์ได้ขนาดนี้นะคะ แล้วก็สำหรับผู้ที่มีปัญหาปวดข้อปวดเข่าหมอนรองกระดูกทับเส้นหรือว่าอาการนิ้วล็อกนะคะ ที่ทำให้ชาแล้วก็อ่อนแรงลักษณะนี้นะคะ สามารถโทรเข้ามาปรึกษาพรได้นะคะ อยากให้ผลิตภัณฑ์ดีบูลของเราเป็นอีกช่องทางหนึ่งนะคะ ในการช่วยรักษา สามารถติดต่อพรได้ก็คือเบอร์โทรที่โชว์ด้านค่าอ่าด้านหน้าได้เลยนะคะ โทรมาหาพรได้เลยหรือว่าโทร 0969420131 โทรหาพรเบอร์นี้ได้ตลอดเลยนะคะสำหรับวันนี้พรก็ขอขอบคุณพ่อปานแล้วก็คุณแม่มากๆนะคะ ขอให้คุณแม่ทั้งสองสุขภาพแข็งแรงตลอดไปนะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะแค่นี้เนาะ
ครับ